สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องก็สุขสุขคนเนาะวันนะนี้พ่อก็สร้างนุ่มเม็น้องนี่เลยพี่น้องวันนี้สร้างนุ่งสีม้าทายคลิปอันเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งพี่น้องเห็นบอทายเงินเนาะพี่น้องทายเงินใส่ถุงเนาะเงินเงินใบพันเงินหน่อยนะพี่น้องผู้ที่ไก่สิ๋หอดวันเขาบ้านซานเลยพี่น้องเอ้ยกักติดไปใส่บาสุด้บ่โควิดหรือบาสแห้งตอนนี้นีท่ส่วนกักตัวแต่ว่าเตรียมไว้เนาะเผื่อว่าเข้าจัเลยไปใส่บาสเนาะ วันเป็นงานบุญประเพทนีบ้านข้างนอกบุญวันเขาวันซานนะต้องได้ไปใส่บาอาจารย์นักอยังพี่น้องนี่เตรียมเงินใหม่เบิ่งตเตรียมเงินใหม่ไหวเนาะสารส,ส้มไหวแล้วกะมหาสิทงเดี๋ยวเขากะสิแคนต้นนะพี่น้องแคนต้นไหวย่าบุญนี่ชวนร้ายเนาะอ่าประเภทนี้บ้านข้าวพนสีไปพนสีแปลว่าใส่เงินใหม่แล้วก็เงินหน่อยเนาะบ่พอยใส่เงินใหญ่เพราะเงินใหญ่มันสีใดหน่อยเงินหน่อยมันสีใดลายเลยลายใบ <laughs> นี่ทงเนาะพี่น้องทงใส่เงินต่างหากซื้อมาจากตลาดซื้อมาเป็นกิโลกิโลละหาชิพันกีบพี่น้องโบูไว้แช่อื่นพายแบบไรเนาะแบบนี้เนาะทงบอนห้ากระเท่ากระสีหายเงินใส่ทงเนาะหายเงินใส่ทงแล้วลังจานนั้นเท่ากระสี ประมาณนี้เงืนนี้สน,นุงสีสาสมไปเองเด้กพี่นองง้องเงินไม้สน,นุงสีเวลาเขาจะมมสื่อเคือค่องอยู่หาสนสนุงเนาะสน,นุงกับสีเก็บสะสมไหวเพราะวา่าเวลาเขาไปแหลกอยู่นำ้ำหานแดกเปลี่ยนเงืนตายยังอยู่ในเมืองพี่น้องเขาแหลกมันคาคาทำเนียมมันแพงพี่น้องแสนหนึ่งแสนผีผ่านต่อสามชิ้นันเขียบมันนีเข้ากับบไหรี่กำไรเนาะเขาก็ุกขึกก้นเพราะฉะนั้นเข้าก็ต้องสาสมเงินไม้เวลาเขาจะมมัืสอเื่องถือข้องเนี้ยเขาก็ไปเทื่อละเด็กแต่น้อยสาสมกันไหวเดือดเนาะ เดี๋ยวเ้าก็จะเอามาแพ็คในท,ทงแบบนี้เดี๋ยวเ้าก็เอามาหอดแขวนใส่ต้นพี่นอ้องกราฟเฟอร์มานสนุงเกินกราฟเฟอร์นอ้องยุไทย์ก็เสื่อมแม็กเนาะไว้แม็กแม็กหันแม็กหนีเนาะอ่ะอันนี้สนุงสิมัดแฝนให้พี่น,น้องเบิ่งเนาะวิธีเหตุผลแบบไรเนาะในสั้นุนสนงสีแดงเป็นตามอันนี้เนาะกระสีมาอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ เราก็สิตังโซไว้อยู่นอาหารเท่าหลังจากนั้นพี่น้องเขากลาไปไกลามาเห็นเขาขี่ขานไปตลาดนองส่วนนี้อยู่ตลาดโควิสแม่ละบาดเขาก็มาแว่ซื้อน้ำเผาพี่น้องเย้เย้เย้เขากะเราบางโตคือกันเขาขยานคือการน,น่อ,นอ,อพี่น้องหมออาพี่น้องโพทองแล้วแล้วเนาะมีโพเงินกับโพทองเนาะอันนี้ก็เป็นแบบว่าเด็กๆน้อยส่วนหนึ่งเนาะของพิธีในงานบุญประจำปีอาหาเนาะ มันกระสิมีหลากหลายเดวแตาภูสัทธาสางเอ้ยเดวแต่ผู้สัทธาเนี่ยต้นน้อยๆเนาะต้นกืบกวัใหญ่หรอกขายต้นหนึ่งกับซิมหาพันกีด้วยพี่น้องใช่ไพ่ที่ว่าอยู่ไก่เนาะที่ว้าอ่าพี่น้องบ้านเฮาเนาะอยู่ไก่เคียงเนาะบ้านหวยไพย่บานทารานมันไม่ลงเนี่ย ใครที meine meine ่ว่าอยากมาอุดหนุนสนุงกับมาอุดหนุนไหนเลยอยู่หานสนุงพี่น้องโปรโมทสินค้าเม่นดาพี่น้องมาอุดหนุนกันได้พี่น้องพ่อเด้อพอเด้เอาไวอเดี๋ยวจะไปไลา์ตลาดหันยันโคฟีเฮดสนุงกับพยายามไปให้น้อยที่สุดช่วงนี้เครื่องขายของขายยังที่ว่ามันขาดชาบ้านมันจะเป็นสนุงกับที่โบ๊ทพี่ซื้อนอกเพราะว่าระมั่นะวังนะพี่น้องว่าเออเข้าอจกับหายแบบเออระมั่นะวังตัวเองเนาะอักเสบความปลอดภัยไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้มันหยากัรไดยแดดกับเขาหายทุกคนเนาะ อยู่หลอดปลอดไัยทุกทุกคนด้วยพี่น้องด้อขเพห้แข็วขาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งร้ายทั้งปวงด้วยพี่น้องขพให้ทุกคนอยู่ดีมีแย่งปอดภัยจากโลงหายนี่ห้ผ่านผลนั้นไปน้ำกันปลอดภัยป่สูตทุกคนด้วยพี่น้องเด้วกแล้วนุ่งกัสิได้จ๊กจีบซันนี่ก็้วพี่น้องเพราะว่าสิได้เฮตโต้เนาะมันยังเดีอดยังบวทำเดียยังร้ายนะพี่น้องเนาะพี่น้องพี่น้องหลังจากที่ว่าสนุงไหนอันอันนั้นเนาะในเฮตโต้นหนนะ เอาเงินใส่ทวงแล้วก็มาแพ็กใส่ตัวเดาเดียวเรียบร้อยกันสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะกันสิออกมาประมาณนี้ใครที่ว่าสนใจกะมาเดากสื่อได้เ้อพี่น้องเด้ออยู่หาสนุกเนาะทางเขาไหมกันสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะความจุความงามกะนสิประมาณนี้